สวัสดีค่ะ ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกับรถรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นรถ Dbl XLT รุ่นขายดีค่ะ ใส่กันชนหน้าเหล็ก Hamer ไฟมัสแตงนะคะ ใส่ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วค่ะ ใส่ยาง เอ็ม ที หดๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็ใส่ชุดเหล็กจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวค่ะ อยากชมนะคะว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรกันบ้าง ตามมาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากหน้าตัวรถกันก่อนเลย สกู๊ปด้านบนนะคะ คันนี้ใส่เป็นสกู๊ปฟิตค่ะ เป็นสกู๊ปใหญ่นะคะ เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยค่ะ ใส่เป็นรูปม้ามัสแตงนะคะ คอนเซปต์คันนี้ก็คือสีดำตัดโทนแดงนั่นเองค่ะ ดูดุดุโหดๆแบบนี้กันเลยค่ะ กระจังด้านหน้าใส่กระจัง Ford นะคะ ทรง Raptor เอฟ โอ อาร์ ดี Ford สีดำตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้ เพิ่มไฟตรงหน้ากระจังนะคะ สามจุดแบบนี้เท่ๆเลยค่ะ ส่วนชุดไฟนะคะ คันนี้ใส่ไฟโคมไฟเดิมนะคะ Modify ไฟ ไฟใหม่นะคะ ทั้งสเต็ปทั้งระบบเลยนะคะ ใส่ไฟมัสแตงสามขีด ไฟวงแหวน ไฟ Red Eye และไฟวิ่ง Daytime แบบนี้นะคะ เท่ๆเลยนะคะ ใส่ตัวครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมอักษรโลโก้ Ranger สีแดง กันชนหน้าเหล็ก Hamer ค่ะ เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก นะคะมีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาในตัวเลยนะคะ แผ่นป้ายพับกระดกได้ ห่วงลากจูงนะคะ มาให้ครบในชุดเซตกันชน Hamer เลยค่ะ ขาจับยึดนะคะ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ แผ่นปิดใต้ท้องเราทำเป็นสีดำค่ะ ให้อารมณ์ดูโหดๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ยาง เอ็ม ที ค่ะ ดอกประมาณนี้เลย คันนี้ใส่คิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วแบบหมุดเงินค่ะ เดี๋ยวส้มพาไปดูตัวยางนะคะกับล้อ นี่คันนี้ใส่ล้อแม็กนะคะ ลายมาเวลสีดำนะคะ แล้วก็ใส่คู่กับยาง Hankook เอ็ม ที ซีรีส์ยางคันนี้อยู่ที่ สองหกห้า นะคะ เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก ค่ะ สังเกตว่าแก้มยางเขาจะใหญ่ๆหน่อยเนาะ คันนี้ใส่ยางแก้ม เจ็ดสิบห้า เลยนะคะ ก็จะดูโหดๆนะคะ แล้วก็ใส่ก้อนรองนะคะ หัวโช้คนี่ค่ะ ใส่ก้อนรองหัวโช้คไปสองนิ้วยกหน้าสองหลังหนึ่งนะคะ แก้มข้างนะคะ ก็ใส่เป็นสีดำนะคะ ปกติตัวแก้มข้างจะเป็นโครเมียมค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ ตัวเกียร์ก็คือเกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ กระจกข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยค่ะ กันสาดราวหลังคาติดเพิ่มเติมให้ เบ้ารองมือจับป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ บันไดข้างเดิมๆนะคะ มาจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์ลายสัตว์โคนสีเทานะคะ แล้วก็คำว่า Wildtrak อันนี้ลูกค้าเลือกออเดอร์เองได้เลยนะคะ ว่าชอบงานแบบไหนนะคะ สติกเกอร์เรามีลายให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ ลายเท่มากนะคะ ด้านหลังใส่ชุดเหล็กแฮมเมอร์นะคะ บาร์เหล็กตรงนี้เลย เป็นบาร์เหล็กขายาวนะคะ แข็งแรงมากๆใช้งานได้จริง ส่วนด้านบนก็ติดถาดของ Outlander นะคะ จับยึดกับตัวบาร์เหล็กค่ะ บรรทุกน้ำหนักได้ประมาณร้อยโลนะคะ ตรงนี้ สายออฟโรดสายลุยนะคะ ต้องการพื้นที่ในการเก็บของนะคะ เก็บเต็นท์ เก็บสัมภาระเวลาเดินทางนะคะ ไปลุยนะคะ หรือว่ากลับต่างจังหวัดก็ดีมากๆเลยนะคะ กระบะ liner แท้นะคะ ของ Ford ใส่ให้ครบเรียบร้อยค่ะ กระบะท้ายเนี่ยก็ลึก ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ หนึ่งจุดสาม ตันสำหรับรถรุ่น XLT นะคะ ไฟท้ายสวยมาก คันนี้เปลี่ยนไฟท้ายใหม่เป็นทรงทอรัส วี ห้า นะคะ เป็นแบบปีกผีเสื้อสยายสยายแบบนี้เป็นโคมใหญ่ๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ข้อฝาท้ายเป็นข้อฝาท้ายแบบเว้าโลโก้ Ford ค่ะ ตัวชิ้นงานนะคะก็จะเป็นสีดำด้านค่ะ ตัวอักษร Ford เป็นสีดำด้านเช่นกัน ตัดขอบด้วยสีแดงค่ะ เว้าโลโก้แบบนี้นะคะ ให้เห็นโลโก้ Ford ชัดเลย ส่วนกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายเราก็เปลี่ยนด้วย เปลี่ยนกันชนท้ายเป็นทรง จี ดี ดี นะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ มาให้ครบเลยนะคะ ไฟส่องแผ่นป้ายก็มีด้วยนะคะ เซ็นเซอร์เดิมนะคะของรถเราก็ใส่กลับเข้าไปให้คุณลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมค่ะ ช่วงล่างคันนี้ก็มีการใส่ก้อนรองด้านหลังไปด้วยนะคะ รองใต้แหนบแบบนี้เลย โช้คใช้โช้คอัพเดิมนะคะ เป็นโช้คอัพไขว้ค่ะ ยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ สำหรับรถ XLT นะคะ ก็จะมีระบบ safety ปลอดภัยมากมายเลยนะคะสำหรับตัวรถเขาก็จะมี Airbag นะคะ สองลูกนะคะ เอ บี เอส เอ่อ แล้วก็มีระบบ กระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกมาให้ครบเลย ระบบการป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ มีระบบออกตัวบนทางลาดชันนะคะ เดี๋ยวส้มพาไปดูภายในกันค่ะ ภายในของรุ่น XLT ค่ะ เบาะได้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานแล้วสามารถปรับระดับความสูงต่ำของเบาะได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังเป็นแบบ e-pass ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้ามาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control จำกัดความเร็วสั่งงานด้วยเสียงนะคะ รับโทรศัพท์วางสายบนพวงมาลัยนะคะ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีน ระบบปฏิบัติการ Sync สาม เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto นะคะ ระบบแอร์มาให้ครบนะคะ คันเกียร์ของเกียร์ออโต้ภายในก็จะหรูหราแบบนี้เลยนะคะ มีฟังก์ชันปัดน้ำฝนออโต้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าออโต้นะคะ ให้ใช้งานกันด้วย หมุนมาขวาสุดแบบนี้ค่ะ จะเป็นฟังก์ชันไฟหน้าออโต้ลูกค้าสามารถหมุนไว้ได้เลย เวลาหมุนตัวนี้ไว้นะคะ ฟ้ามืดนะคะ หรือว่าลงอุโมงค์เนี่ยไฟหน้าก็จะติดให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปลดล็อกประตูนะคะ หรือว่าเติมน้ำมันนั่นเองค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย ถ้ารถไม่ได้ล็อกฝาถังก็ไม่ได้ล็อกเช่นกันค่ะ น้ำมันเติมเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ มือจับนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานเมทัลลิก แล้วก็ด้านข้างแผงเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะทั้งสี่บานเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถหล่อๆเท่ๆคันนี้เป็น XLT รุ่นขายดีนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็แต่งคันนี้คือใส่ชุดเหล็กรอบคันไฟมัสแตงใส่ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ยกหน้า สองหลังหนึ่ง ใส่ยางมัดเทรนนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ค่ะ วันนี้ก็ฝากทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ โอกาสหน้าส้มจะเอาคลิปใหม่ๆนะคะ รีวิวรถเท่ๆหล่อๆมาลงกันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ